กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจคำสามตัวเต็งกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามของเล่าความฝันกับลุงสวงเนาะค่ะ ลุงสวงนี่เพิ่นฝันเห็น ดอนเจ้าปูเนาะค่ะ ดอนเจ้าปูเพิ่นว่า เป็นปูตาเนาะค่ะท่านผู้ชมปูตาหมู่บ้านเนาะค่ะที่รักสมรักษา เจ้าบ้านเจ้าเมืองเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ไป กับ หมู่เพิ่นเนาะค่ะหมู่เพิ่นเพิ่นหนึงก็ชวนกันไปเนาะค่ะกลับไปนอนพักผ่อนอยู่ ดอนปูตาเนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่ดอนปูตา แต่ก็เพิ่นก็ ลุงสวงนั่นก็นอนอยู่แคร่เนาะค่ะแต่ว่าหมู่ของลุงสวงนี่ก็ นั่งอยู่โต๊ะนั่งอยู่เก้าอี้เนาะค่ะก็คุยกันไปคุยกันมาเนาะค่ะ คุณก็คุยกันไปคุยกันมาแล้ว กับหมู่เพิ่นก็ นั่งลงอยู่ซื่อก็ตายค่ะนั่งตายทั้งนั่งเพิ่นว่าเนาะค่ะกะลุงสวงนี่ก็ตกใจแบบแห้งก็ไปปลุกหมู่ขึ้นหมู่ก็บ่ตื่นเนาะค่ะ ก็ว่าหมู่ก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมลุงสวงนี่ก็เข้ามาหมู่บ้านเนาะค่ะก็เข้ามาเอิ้นคนไปเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็มาเอิ้นคนไปเบิ่ง กะความฝันของลุงสวงนี่สิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงสวงพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะลุงสวงค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะคุณลุง
ค่ะสวัสดีค่ะลุงค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยต้องมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณลุงเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณลุงนี่เล่าสู่ความฝันให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะคุณลุงฝันจังใดค่ะ
ครับ โอ้ยฝันว่าอันนี้ล่ะไปพากันจักแม่นพากันไปหยังไปก็บ่ฮู้ดอกงานไปนั่นก็ได้ไปหั้นแต่ พากันไปนอนเล่นอยู่หั่นในอันดอนตะปูน่ะ
ค่ะ
นอนไปนอนมาบัดผู้หนึ่งมันก็นั่งอยู่เทิงโต๊ะ อัน พ่อก็นั่งอยู่ในแคร่ว่านอนในแคร่
ค่ะ
มันนั่งอยู่บ่เข้ามันก็ เนาะเพราะว่าใจขาดตายนั่งๆเลย
อืมเพิ่นตายทั้งนั่งบ่ค่ะ
ตายนั่งๆตายในอันนี้เลย ตายในโต๊ะในอันนี้เลยในโต๊ะ
ในโต๊ะในเก้าอี้บ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
นอนตายข้อตกลงสิแล้วล่ะ
ไป ค่ะไปดอนปู่ตาบ่คุณ
อืม
แม่น
พ่อ
แม่น
ไปดอนปู่ตานี่ไปนำกันสองคน
ไปสองคน
อืม
ไปกับพากันไปนั่งเล่นในหัน นั่งเล่นในดอนตะปู
โอ
ใน้ป่าเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นมีป่า
ค่ะ
มีดอนเป็นดอนนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเรือนปู่ตาบ่คุณลุง
ก็ เห็นอยู่ในต้นบก
โอ
อืมเงาเงาบกบ่ค่ะ
บก้ใหญ่ๆอยู่ในต้นบกใหญ่ๆครับ
ค่ะต้นบกใหญ่
ค่ะ
เป็นศาลพระภูมิของเพิ่นบ่ค่ะ
เป็นศาลอยู่ศาล
ค่ะ
ค่ะ
พระพุทธ
เป็นเฮือนปู่ตาแบบว่า
เป็นเฮือนบ้านเจ้าปู่สินะ
เพิ่นรักสมรักษาบ้านเมืองเนาะ
ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
อืม
บ้านใดก็มีเนาะดอนปู่ตาเนาะ
เออมีหมดนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถึงเวลาหอดเดือนสามก็ได้เลี้ยงเพิ่นแม่นบ่ลุง
อืม เออเลี้ยงอยู่ประจำมันละ
ค่ะ
ค่ะเลี้ยงประจำ
เดือน 3เดือน 6
ค่ะ
ไปนำกันสองคนบ่ค่ะ
ไปเลี้ยง ไปสองคนจักว่าไปหยังยังว่า ก็ไปต่างพากันไปซื่อๆนะก็ไปนอนเล่นอยู่หั่น
บ้านนี้ในความฝันนั่น
อืม
โต๊ะก็มี แคร่ก็มี
มีแคร่อันหนึ่งแล้วก็โต๊ะอันหนึ่งเพิ่นนั่งเทิงโต๊ะข้อยเพิ่นนั่งในนั่นข้อยเพิ่นนอนในแคร่
ค่ะ
อืมค่ะ
โต๊ะนี่เป็นโต๊ะแบบคือลุงนั่งนี่บ่
นั่งคุยกันเล่น บ่โต๊ะแบบอันนี้นะแบบมันอยู่นำวัดนั่นโต๊ะอันที่มีกิ่งน่ะบ่โต๊ะพลาสติกน่ะ
โต๊ะไม้บ่ค่ะ โต๊ะเก้าอี้
เออเก้าอี้พลาสติกนั่น
ค่ะเป็นเก้าอี้
เก้าอี้พลาสติก
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเรื่องจริงนั่นมีบ่อันเป็นแขเป็นหยังอยู่
เพิ่น ฮะ
บ้านเพิ่นบ้านปู่ตา
บ่มี
ใน
แต่ว่ามีแต่ในความฝัน
แต่ว่า เออมีแต่ในความฝัน
ค่ะ
ความฝันนั่นมีเบิดซุอย่าง
เออ มีแค่อันหนึ่งกับโต๊ะอันหนึ่งอันละ
ค่ะ
ไปหั่นไปนอนอยู่หั่น
ค่ะ
ได้คุยได้หยังกันบ่ว่าไปจังไดมาจังไดพากันไปหั่น
ก็ บ่ได้คุยกันเรื่องอันใดใดล่ะก็พากันเว้าตามธรรมดาธรรม นี่เฮานี่ล่ะ
แล้วแต่อะไรไปนอน
เออ
ค่ะ
ก็นอน
ก็คุยกันบ้านนี้ก็แยกกันนั่งกันนอนจังซี่บ่ไปฮอด
เออบ่แล้วก็นั่งคุยกันอยู่นั่งเว้ากันอยู่ได้เพิ่นตอนเพิ่นหันใจขาดตอนเพิ่นตาย
ค่ะ
ค่ะ
บ่พอข้าวเพิ่นก็มองแมงละห้วย
อืม
มันตายง่ายตายได้แต่ว่าก็เลยเอิ้นปลุกเพิ่นเพิ่นก็บ่ติงบ่ปาก
ค่ะ
ตายเลยคาหม้องเลย
เอ้าตายเลยตัวนี้ว่ะเออ
บอก
ตายทั้งท่านั่งเลย
ตายทั้งนั่งเลยอยู่
อ๋อบอกไปบอกมาแล้วได้ตาย
บ้านนี้ในความรู้สึกลุงตอนนั้นคิดย้านบ่
บ่ได้ล่ะ ก็คิดว่าธรรมดาอยู่ติ
คิดธรรมดา ว่าสิเอากันไปจังไดมาจังไดก็บ่ได้คิดบ่
เออก็มีแต่ไปบอกหมู่ซั่นแหล้ว
อ๋
ออกมาบอก
เออ
อ
หมู่
มาบอกหมู่ว่าโอ้ยเฒ่านั้นตายแล้วว่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาบ้าน
พ่อใหญ่ตายเออกลับมาบ้านมาบอกหมู่ มาบอกพี่บอกน้องเพิ่น
มาบอกผู้พี่น้องว่าเพิ่นตายแล้วสิบ่
เออ ว่าโอ้ยพ่อใหญ่มันคือจางตายตายแบบตายง่ายๆหนึ่งว่ะนอนตายเอาซื่อๆนั่งตายซื่อๆว่ะ
อืม
นั่งตายเอาซะซื่อๆ
ค่ะ
เออ
บ่ได้ซักลิ้นซักงออิหยัง
บ่แล้วตายแบบงามๆเลยล่ะ
อืม
อืม
บ่ได้ทรมานอีหยังเนาะ
บ่
คุยกันไปกันมามีเสียงเลย
เออเพิ่นก็มอกแมกลงสิโลดแล้วล่ะ
ลมมองแง่งลง
เออ
อ๋อค่ะ
พอตกแก่ๆลงมา
บ้านลุกขึ้นมาคุยมาปลุกเพิ่นบ่
ค่ะ
เออก็มาปลุกเพิ่นแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่ะ เฮ็ดอีหลีโอ้ยเฒ่านี่ก็ตายแล้วก็นี่ว่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ใน
เลยก็ ในความนั้นก็เลยว่าเขาไปเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นบอกพี่บอกน้องเพิ่นมาเบิ่ง
เขามาในบาทมาเอิ้นคน
แม่น
ค่ะ
บ้านนี้ในความฝันนั่นได้เอาศพเขาเมื่อบ่
ตัวนี้ บ่
บ่ได้เอามา
อืม
อืม
บ่ฮู้ซ้ำ
บ่ฮู้มัน อันนี้มันหูเมื่อก่อน
โอ้ก็เลยหูเมื่อก่อน
เออก็เลยหูเมื่อก่อน
ฮู้เมื่อก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ฮู้แต่ว่ามาบอกพี่บอกน้อง
ฮู้แต่ว่ามาบอกพี่บอกน้องผัดก็เจ้าของบ่หูเมื่อบัด
อื
อ๋อค่ะค่ะ
มค่ะ บัดนี้ผู้ไปนำกันน่ะเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ยังแต่ว่าเมื่อ้วานข้อยไปถามอันนักอันถามอันอายุลาวอยู่
โอ
อืมไปถามตัวเลขของเรา
ค่ะ เพิ่นอายุ
ถามเลย
อายุเรา
เท่าใดคุณพ่อ
เพิ่นเว้าเพิ่นว่าอายุเพิ่นน่ะ 84
ค่ะ
อ๋อ
ทางลูกเขยเพิ่นว่าโอ้ยมันบ่แม่นดอกเราลืมแล้วเพิ่นว่าบางคนวางอยู่82 13นี่เพิ่นว่าลูกเขย
อืมแต่ว่าโตเพิ่นนั่นว่า84
เออเพิ่นว่า 84
ค่ะ
อืมแต่ว่าลูกเขยนั่นว่า 82 83
ลูกเขยเพิ่นว่าโอ้ย มันบ่ปานนั้นเราหลงเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าหัวซื้อเอาตั้งแต่81 82ฮอด85พุ่นแหล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
พอ
ให้ซื้อแต่ 81 12ไปฮอด85
เพิ่น เออ
แต่ว่าตัวของพ่อใหญ่นั่นเองเลาว่า84
เจ้าของเพิ่นว่า เออเราก็สิบ่มั่นใจในตัวเราบ่จักอายุเรา
อื ม
ค่ะ
เราก็จังว่าจั่งซั้นเนาะ
เออจังว่าแนว
ก็เอาเป็นว่าซื้อไล่ไปตั้งแต่ 8 82 83 84นี่ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ แม่นแม่น แม่น
หรือว่าคันว่าไปนั่งตายเนาะ เอาศูนย์ใส่ก็ได้เนาะ
ค่ะ แม่น
เออได้นั่นแหละ
ศูนย์ใส่ทางหน้าหรือว่าทางหลังเนาะคุณพ่อเนาะแล้ว
ค่ะ
แม่น
แต่มักเนาะ
เออ
เพราะว่าคนตายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเพราะว่าคนตาย
ค่ะ
ตายก็อาจจะเป็นศูนย์
หรือว่าบ่มักศูนย์ก็ทื่นมัน82 83 84นี่ล่ะเน้นๆโลด
เออ เออ
ค่ะ
เนาะคุณพ่อเนาะ
เออแม่น
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนี่เหมือนแบบว่ามาเป็นปริศนาเพราะว่าคนเป็นๆอยู่
เออ
อยู่ดีๆก็ไปนั่งตายอยู่หั่น
นั่นติล่ะ
ที่แน่ๆนี่เลขต้องมีศูนย์เนาะคุณพ่อเนาะ
บ่แน่แหละมันก็สิมีอยู่บ่จัก
ค่ะ
ค่ะ
ล่ะ
คันแม่นคุณพ่อซื้อนี่สิจับศูนย์ใส่บ่
บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
ก็สิว่าอยู่ได้ล่ะ
ใส่ทางหน้าหรือทางหลังคุณพ่อ
เออ ก็ว่าสิใส่ทั้งหลังนั่นแหล้ว
โอ้สิใส่ทางหลังเนาะคันแม่นซื้อ830
อ๋อค่ะ ค่ะ
เออ คือสิซื้อเออ80
840จั่งซี้บ่คุณพ่อ
8หยังไปซั่นแหล้ว
อ๋อ
อืมค่ะค่ะ
เออ
8040ไปจั่งซี้บ่
แม่น
เพราะว่าฝันเห็นคนตายเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
คนนั่งตาย
ก็สิซื้อกับอายุเพิ่นนำแหน่ก็สิซื้อ
ค่ะ อืม
คนตายแล้วก็สิว่า8ว่า0ไปซั่นแหล้ว
โอ้
ค่ะ
บ้านนี้
80นำบ่
เออ
ลุงอายุจักปีเดียว
ข้อยนั่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ข้อยอายุ67
อืม 67 ปี
67นี่ล่ะ 67เข้ามานี่
อ๋อ 67ก็เป็นเลขงามเนาะตรงกับพ.ศ.ใหม่พอดีก็บ่แน่
ค่ะ
แม่น
อายุของคุณลุงนี่ก็สำคัญคือกันเนาะ
เออ
เพราะว่าได้พากันไป
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าได้พา
ตายเนาะ
ค่ะ
กันไปตาย
บ่แน่หรือสิออกอายุเจ้าของก็บ่จักแหล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
กับบ่แน่ค่ะ
ไปสองตายหนึ่ง
แม่น
หรือสิเอาเป็น02จั่งซี้ก็ได้021ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะก็แล้วแต่
แม่น
FC ทางบ้านสิแปลสิตี
เออ
เอ้าแต่ว่าสำหรับคุณพ่อนี่คันแม่นซื้อสิซื้อตัวใด
ข้อยบอกข้อยว่าสิซื้อ80 82 83ไปฮอด85คือละว่านั่น
โอ
ค่ะค่ะ
้ ค่ะค่ะ80
เออ
82 83 85ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็อายุเจ้าของกันไว้นำเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
แม่น ซื้ออายุนำเจ้าของนำไป
อายุก็งามเนาะ
ค่ะ
ซื้ออายุเจ้าของนำ
เรื่องราวความฝันของลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่เท่านี้ละ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมรับฟังเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของพ่อสวงเนาะค่ะ
ะ
พ่อสวงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปดอนปูตาเนาะค่ะกับเพื่อนเพิ่นผู้หนึ่งเนาะค่ะไปกับหมู่ส่วนหมู่ไปนั่งเล่นนั่งเศร้ามีแห้งอยู่หันเนาะค่ะ กะมีแคร่อันหนึงมีเก้าอี้อันหนึง แต่ว่าพ่อสวงนี่เพิ่นนั่งอยู่แคร่เนาะค่ะ หมู่เพิ่นกะนั่งอยู่เก้าอี้เนาะค่ะเพิ่นกะคุยกันเล่นคุยกันไปคุยกันมาเนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่ซื่อ หมู่เพิ่นกะเสียชีวิตเนาะค่ะ เสียชีวิตทั้งนั่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะไปปลุกไปข่วยไปดึงจังไดกะบ่ฟื้นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า ปู่ตาเพิ่นเอิ้นเพิ่นว่าปู่ตาเนาะค่ะท่านผู้ชม ทุกๆปีเดือน3เพิ่นก็เลยเลี้ยงเนาะค่ะเพราะว่าเป็นศาลเจ้าพ่อ หลักเมืองเนาะค่ะศาลเจ้าพ่อ หมู่บ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่รักษาหมู่บ้านค่ะ กะตกเดือน3มาเพิ่นก็เลี้ยงทุกปีทุกปีเนาะค่ะเพิ่นก็เอาหัวหมูไปเซ่นไหว้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็มีข้าวจ้ำเนาะค่ะก็เป็นข้าวจ้ำก็เลยผูกแขนข้าวจ้ำเนาะค่ะข้าวจ้ำนี่ก็หมายถึงคนแก่คนเฒ่าเนาะค่ะที่เอาหัวหมูไปเซ่นไปไหว้ค่ะ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ82 83 84 85 820 830 840 850เพราะว่าคุณลุงเพิ่นบอกว่าให้ซื้อ82ไปหอด85เพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กะ02102กะอายุคุณลุงผู้เพิ่นฝันเพิ่นก็ได้67ปีเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ17มกราคม2567ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ